อ้าวเสียเอ้ย มันคือเป็นแบบนี้ครับพี่น้องไข่งูยังนี่ อู้ แห้งพี่น้องเล่นเอาไปเบิ่งของหันเลย โอ้ บานจนเปื่อยหมดไป นอนจอเลยดอกบอกไงเลยปวกตาดครับผม ขึ้นเสื้อไว้ ช่วงนี้เห็ดปวกไงกำลังออกครับพี่น้อง เบิ้ง แซวเลย ต้องรออีกน้อยครับผม นี่ เต็มเลย เกือบ10 ดอกก่อนนะจูมเดียว เดี๋ยวนับไปเบิ้งครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ เอาไว้นี่ก่อนครับผม คนสิมาเห็นวะเนาะ ปิดไว้ปิดไว้ บนหาเขียนนะ กำลังออกครับผม ตัวนั้นเก็บมาจาก ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมตัวนี้กู เดี๋ยวรอให้เขาดอกไงครับค่อยมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ยังเก็บ ให้มันได้ก่อนครับผม ผสมผสานกัน นี่ ไปครับพี่น้องรอเบิ่งในสวนเราเลยละ พี่น้อง จากแมนบ่แมนเนาะ มาเบิ่งหนอโอ้ มันสิออกกับปิดกับปล่อยไปสิละครับผม อู้ ดอกเดียวเอง คุ้มบ่ล่ะ ดอกบอกไง ไอ้ยะมีคนมาเก็บอ่ะวะ เบิ่งครับผมมาเบิ่ง หนอไผ่ ออกกระปิดกระปอยทุกหม่องเลยครับผมบ่แม่นว่าแต่ในสวนผมเลยครับ หน่อไผ่ออกหลายครับพี่น้องเด้อจะกระเทินได้เบิ่งแล้วก็ย่างเบิ่งให้มันทั่วไปเลย เพื่อได้ต้ม สมัยก่อนนะพี่น้องนะ ผมเก็บเอาเวิ้งเดียวเนี่ย ได้เป็นคู่ทั้งสีเลยครับผมมันขาวผุด แต่มา 2-3 ปีมานี่บ่เห็นเลยครับผมบ่ออกให้เลย มันเหมือนกับแบบ โดน สารเคมี พวกดูดซึมไหมครับ เขาฉีดในป่ายางแต่ก่อนเป็นป่า ป่าสมัยก่อน ในป่ายางนี่ก็ออกดี ออกแบบเป็นแถว เลยแล้วครับ ย่างเลาะย่างหากับบ่พอ เราพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่แบบ ย่างไปหาหม่องใดที่บอนมันเคยออกแต่มันก็ปีนี้มันก็ออกบ่เป็นแถวหลายดอก หม่องใดมันเคยออกเขาก็ เลาะเบิ่ง ถึงมันบ่ออกหม่องที่มันออกมันก็สิ ออกข้างๆกันนะครับ บ่เห็นพี่น้อง คันเห็นแล้วค่อยจัดการ วางมีดประหารด้วยนะครับเนาะ ไป เลาะเบิ่ง เอาพี่น้องเจอแล้วครับ โอ้ยมันจุ่มๆซื่อๆ ไปมองนี่ครับไปเลยครับผมขี้ขลาดย่างมาอีก เห็ดปวกไงนะเนี่ย เรือเดินครับมั้งเนี่ย โคตรปวกครับ เอ้ยหอยเขาเขี่ยหาจนเอาเมื่อยนี่ดิ กระแตกระหลอกมากินครับผม ไปหาต่อไปข้างหน้าครับ เฮ้ยนี่ดิ นี่ดิแม่นบ่นี่พี่น้อง ไม่ใช่ ไปต่อดีกว่า คือนั่นเก็บไว้แถวนี้แหละครับเต็มเลย ดินสมบูรณ์จังสิเลยครับพี่น้อง มันก็สิออกแบบ โอ้ยกำลังออกดอกน้อยๆครับผม เดี๋ยวโกยเอากันครับ หาใหม่ก็ได้พี่น้อง เนี่ยมันยาวเป็นแถวเลยครับ1 2 3 4 5 6 ดอกกันแหละ แต่พวกนี้จะหลากยาวนะครับ กรอบๆแล้วก็มันขาดแน่ครับมันก็จะได้แนวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนั่นมันขาดแน่อย่าเอาไปหมด นี่ไง สำนึกก็ พอแล้ว นี่ ครับ โอ้นี่จุ่มหนึ่งครับ มือแรงครับเบิ่งนี่คักเลยครับผมน้อง มันจะออกดอกไงไปเลย เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว นี่แหละกินอ่อนๆเลยแซ่บ
เก็บเห็ดนี่หยัง
เฮ้ยเก็บเห็ดปวกย่าย
โอ้ยมันออกหลายอยู่สิ
เน่นยางรอเบิ้งขนาดเบิ้ง
หามาจากทางใดนี่
นี่ผมหามาแต่ทั้งพี่ว่ากำลังมาเริ่มจากวันนี้
บอก
ลองหาไปขนาดเบิ้ง พอได้จุ้มไม่น้อย
โอ้มันกำลังจะออก
มันออกกระปิดกระปอย
มันก็เขามันก็สิพอดีกิน
พอดีพอดีพอดี
ขันจงไว้
มื้อเช้า มื้อ
มือเช้าพอดีก็ว่าท่านเขาดอก
บ่ทันดอกครับ ไปได้หลายบ่นั่น
ได้เฮ็ดปวก
โอ้ ยายเราได้เห็ดปวก
สองดอก
สองดอกคักเลยเนาะ
ดอกใหญ่คันเพิ่นได้สองดอกใหญ่สองกันนี่ของ
เอาหาเบิ่งดีๆพออยู่
โอ้ยจังไดจังสิเห็นหง
ผมกำลังย่างหาคือกันวะ
แล้วจังสิเห็นหงมัน เขาบ่เห็นเด้อ
บ่เห็นวะ คันบ่เห็นดอกบ้านๆนี่ ตัวนี้เห็นดอกบ้านๆก่อน
บอก
ครับ พอได้แกงจักหน่อยนึง
เห็นวะ
ครับพี่น้องสมัยเด้อ
เห็นเขาก็กินสองคน
เก็บเห็ดรอ คันบ่เอาก็บ่ได้นี่ดอกจุ่มๆนี่กำลังสิออกนี่น้อยๆนี่ไหม ก็เลยเอาไป มันบ่ทันเขา เต็มเลยนี่โพนี่สุดๆเลยนี่ แนมบ่เห็นนี่แต่มันยาวเอาบ่ อุ้ยงานเขาแล้วพี่น้อง ใครบอกไงเลยนี่ อู้หนีก่อน ช่วยแล้ว ทะยานเนี่ย หกกับหกโอ้ยอุ้ยตายหูหูหู หูน อู้เจ้าจอด มีเห็ดเด็กกับกล้าเก็บเด้อนี่ มันจะเสือกมีเห็ดออกเลยล่ะ โอ้ เออเคยในว่ามีเห็ดออกก็พี่น้องไป อู้ น่ากลัวมากหกโพดป่าย่างเขา หนีออกจากบริเวณนี้ก่อนครับ เสียงอย่าง เกียบเกียบ เสียงคือไก่หน่อยแต่โอ้ยโอ้ยตายตายตาย เดี๋ยว ออกจากเขตนี้ก็ครับ โอ้ยมาทางขนาแห่งหกเนาะพี่น้องเนาะ มีหอยคนมาก่อนเราเขาก็บ่อยากเขาเห็นไข่งูซื้อมั้ง เป็นไข่งูอย่างไรพี่น้อง แม่นบอกอ่างบ่ล่ะ อ่างงูสิงใหญ่ แต่เฮาก็ ระวังตัวไว้ดีสุดนะพี่น้องเนาะห่างๆดีสุด เบิ่งป่ายางเขาปล่อยให้หกอือตื้อเลย แต่เจอดอกยางบัวขาวกันนะ โอ้ยดอกเห็ดเบื่อ หาขวง โอ้ยบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เสียงยังแลนดอก โอ้ย ตายบ่คุ้มค่าดอกพี่น้องไป หาแถวสวนดีกว่า อุ้ยหอยเขาหายางจนปลาหลาบหมด ยางมันได้นี่เอง เนี่ย บ่ยังหรอกพี่น้องไป หกโพด หาปองออกก่อน ล้างไว้ครับพี่น้อง มันขี้ดินหลายโพด เดี๋ยวไปเก็บเอาตัวนี้ก่อนครับผม พอได้แกงหนึ่งนะพี่น้อง ตัวที่เห็นไว้เทื่อแรกนะจอมปลวกแรกแล้วนะครับ ไป พูนครับ หูสึกว่าแนมไปเห็นดอกขาวๆพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันแล้วกัน เอ๊ะว่าแนมบ่พลาดนะเห็นดอกใหม่บ่ ว่าน่าจะแม่นนะครับ วันนี้บ่ทันออกครับผม หลังเขา เนี่ย ตัวอยู่นี่ครับผม นี่ในจอมปลวกนี่ ไป <laughs> โอ้ เขาเสมอปรึดเลยครับผม ถึกปรุยถึกปรุย ยังอยู่ไหม เหลือไอ้ตัวนี้นะ โอ้ยมันกระเด้งครับผม ซ้ำนี่แหละ ได้อยู่เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่ครับ โอ้ มาตรงนี้ก็ไม่ทันเลยเปื่อยหมดครับพี่น้อง มีคนเอาไปก่อนแล้ว โอ้ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเผื่อมันมีจุ่มจุ่มหน่อยๆครับ ให้ละเสียมบ่น้อง เราอ้อมสระเบิ่งก่อนนะ เผื่อมีจักดอกสองดอกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นบ่ค่าจะตื่นงูนะ อย่างเราหานี่สิได้อยู่ดอก เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะว่าไข่งูหยังพี่น้องเนาะ ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนแหล้ว ฮะ บอ หาเบิ่งซื่อ ฮะ มันออกหน่อยๆห่างๆ ทั้งพุ่นออกอยู่จัน มองรถเขาลงโลไหม มองรถดังๆพุ่นแหละ พ่นแถวพ่นเจ้าเก็บไหม ไม่เจอครับผม ครับผมพี่น้องพอกันคลิปต่อไปนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผม ทั้งเมื่อยทั้งตื่นทั้งได้รุ่นทั่วทีบทั่วแดน สมปี มือฉีดวัคซีนไข้ครับผม แอคตราเซเนกา